นี่ครับ กำแพงวัดเป็นวัดโบราณครับ ทำจาก หินศิลา ศิลาแลง หรือหินกรวดหินทรายนะครับ กำแพงวัด โทรมไปเยอะนะครับวัดเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในมีอะไรกันบ้างนะครับ วัดโยธา มีพระอุโบสถนะครับ หลังเก่าแก่ เขาบอกดูดวงแม่นนะครับ คน หมอดูที่นี่นะครับ เราก็มาดูดวงกัน แต่เรามาชมวัดก่อนนะครับ อันนี้ พระอุโบสถครับ เป็น รูปพระ หลวงพ่อเจ้าวัดสมัยก่อน รอบๆวัดนะครับ วัดอยู่ใน ป่า ธรรมชาติร่มรื่นสวยเย็นนะครับเนี่ย เรามาดู วัตถุโบราณกันนะครับ พระอุโบสถหลวงพ่อใหญ่นะครับ มากราบไหว้สักการะ มาเดินมา นี่ครับ ตัวที่ไม่ขาดสาย ไปไหนก็ไปถ่ายทำตลอดนะครับ ไปด้วยกัน นี่ครับช้างครับ มาตามมา ตามมาทุจ้าช้างก่อน ไม่ต้องกลัวเนี่ยมาดูนกนี่เร็ว นี่ครับนก ไม่กลัวไม่กลัว ช้างลูก อ๋อน้องกลัวช้าง มา เดินนะช้าง นกนกนก นี่ครับ ถ้ำพญานาคที่อยู่ของพญานาคนะครับ แต่เราไม่ทราบชื่อพญานาคอะไรครับ ครับอยู่ กลาง หินทรายเพชรนิลจินดา นะครับ เข้าใจว่าเป็นซุ้มพญานาคนะครับ พญานาค ซุ้มพญานาค พระดับบุรีก่อน ซุ้มพญานาคครับ นะพญานาคลูกไหว้ไหมสู้จ้าก่อน ไป นะครับเราไปดู พญานาค ไหว้ก่อนดิ ไหว้ก่อนมาเดินมา ซุ้มสวยนะครับพญานาคนี่ครับรอบๆโบสถ์ มาดูเสือใหญ่เร็ว มาดูเสือใหญ่ มาไปดูเจดีย์เก่า เดี๋ยวอุ้มน้องก่อนตุ๊บไป น้องกลัว นะครับ มาดูภายในวัดกันนะครับ เจดีย์ ใหญ่ โบราณมากครับ ศาลาธรรมชาตินะครับศาลาธรรมชาติ เจดีย์ สูง <laughs> เสืออยู่หน้ากุฏิ ศาลาธรรมชาติลูก นี่ครับเจดีย์ เก่าแก่นะครับ ไม่รู้สร้างมาสมัยไหนครับ เสือ ดูน้องกลัวนะ ได้อุ้ม เห็นเสือ เสือสองตัว เสือสองตัวอะไรเสือคู่เลย นี่คงเป็นศาลาการเปรียญนะครับ นี่เสือสองตัว นะครับเสือ นี่เสือตัวเมียครับนี่มีนมด้วย อันนู้นคงเป็นตัวผู้ เสือคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านนี้ให้เข้าใจ ลบหมดแล้ว อ่านไม่ออกแล้วครับวัดโยธานะครับ นี่ครับ วัดเก่าแก่นะครับของจันทบุรี ในตัวเมืองจันทร์ ตำบลบางกระจะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ ภายในวัด นี่ครับ นี่หลังโบสถ์นะครับ มีเจดีย์ ช้างซุ้มช้าง ซุ้มช้าง ช้าง เป็นวัดเก่าแก่นะครับสวยมาก สวยงามนะครับ มีหมอดูดวงเขาบอกดูแม่นครับ เราก็ลองมาดูกันนะครับ รับวันละ 30 คนนะครับ ดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา กวาง กวาง เราได้บัตรคิวที่ 28 นะ ดูกวางนะครับ นี่พระอาจารย์ ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ